สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้ป๋าเปิ้ลกับหนูดาวจะพาไปเที่ยวไหนนะครับอ่าอยากให้เพื่อนๆได้ติดตามดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไปเที่ยวไหนดี เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ครับ
คนคนได้อ่ะ <laughs> ทำไม
น้ำอะไรนะ
น้ำอสุจิ
ทำไมนะ
มีประโยชน์มากที่สุด ผู้หญิงต้องกิน
แกอยากกินปะ
ไป
ทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ย คุณพ่อเฮ้ย
เลียว
มันมีประโยชน์ ผู้หญิงกินแล้ว ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เดี๋ยววันหลังเขาเก็บไว้ให้นะ
เฮ้ย
เลวมาก
เฮ้ย
ฉันจะเอาลง <laughs> จ่ายมาห้าร้อยแล้วน้องจะไม่ลงคลิปนี้
แต่ต้องกิน เชื่อเหอะว่าการกินน้ำอสุจิ น้ำของผู้ชายเนี่ย มันมีประโยชน์ เพราะน้ำเนี่ยคิดดูมันเป็นต้นกำเนิดของมนุษยชาติ เป็นต้นกำเนิดของ โฮโมเซเปียน คิดดู
ปกติเด็กเธอกินทุกคนไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เอาความจริง
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ
มันเยอะนะเนี่ย
ไปแช่น้ำเย็นๆนะครับ ที่คลองลำโลนนะครับ
เลียว
แล้วก็จะไปเดินป่าดูพันไม้ ต่างๆนะครับ ก็เป็นการเดินแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่สูงชันมากก็ เพื่อนๆตามมาเลยนะครับ ระหว่างที่รอสมาชิกนะครับ เราก็ลงไปนั่งเล่นแช่น้ำใสๆเย็นๆนะครับ พักผ่อนสบายๆนะครับ
เย็นสบาย
เมื่อสมาชิกเรามากันพร้อมแล้วนะครับ ก็ออกเดินทางกันเลยครับ
ต้นอะไรนะ สูงดีเนาะ
ดูนะครับเหมือนเอาน้ำล้างหน้า ตอนนี้เราอยู่หน้าถ้ำเจ็ดคดนะครับถ้ำเจ็ดคดก็เราจะเดิน ชายป่าเลียบ หน้าถ้ำมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราเดินข้ามลำน้ำไปก็จะไปฝั่งโน้นก็จะเดินเลียบหน้าถ้ำครับก็เป็นการเดินป่าแบบง่ายๆนะครับไม่ ไม่เหนื่อยมากไม่มีความชันอะไรมาก แต่ก็พอเรียกเหงื่อได้นิดหน่อยครับเหมาะสำหรับ ท่านที่อยากมือใหม่นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากมาเดินป่านะก็ จะมีลงน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับระดับเข่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับถ้ำเจ็ดคดนะครับ ไป ว่านี่ว่า ไอ้รถ
อะไรฮอนนะ
ไข่หดไข่หอย
บอกได้เลยนะครับว่าลำธารแถวนี้นะครับ
นะครับตอนนี้ตอนเที่ยงแต่ว่า
น้ำจะใสแล้วก็เย็นมากเลยครับ
ก็ นี่ปล่อยปลา ไป ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำแต่เราไม่เข้าถ้ำนะครับเรา
การไปเดินป่าทุกครั้งนะครับเราต้องอามีเจ้าหน้าที่นะครับ
อยู่ที่รถไหมวิกกี้
หรือว่าคนที่มีความชำนาญในพื้นที่ไปกับเราด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ การเดินเข้าป่าแต่ละครั้งนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหน แนะนำว่าห้ามเราไปทิ้งขยะมูลฝอยโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ อย่าไปทำร้ายธรรมชาติด้วยนะครับ ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาเอาไว้ ไปเก็บแค่รูปถ่ายความทรงจำดีๆ แล้วก็เดินออกกำลังกายนะครับ จะได้ ธรรมชาติสวยๆจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับป๋าเปิ้ลกับหนูดาวก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติสวยๆนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ